สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง วี พี ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับบอลเต็ง วี พี สองบินเมื่อคืนนะครับเข้าไปหนึ่งบินนะครับเป็นคู่ระหว่างคูซาเดอร์นะครับเปิดบ้านเสมอกับโรเซนบอกนะครับสองต่อสองทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับเลือกลองคูซาเดอร์นะครับครึ่งลูกผลสรุปนะครับบินนี้บวกเต็มและคู่ที่สองนะครับเป็นเอกีทอรักโชนะครับเปิดบ้านเสมอกับทอสตูเรียวิกนะครับสองต่อสองทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับเลือกต่อทอสตูเรียวิกนะครับครึ่งลูกผลสรุปบินนี้ก็เสียเต็มครับก็รวมๆแล้วขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับตอนเช้าผมแก้สเต็ปให้หนึ่งชุดนะครับก็มาเฉยเลยครับบอลถ้วยอเมริกาตอนเช้านะครับออกสูงทุกคู่เลยครับคู่แรกก็เป็นเซนต์หลุยส์ซิตี้นะครับเปิดบ้านแพ้คลับอเมริกานะครับศูนย์ต่อสี่คู่นี้ให้สูงสามลูกไปก็กินเต็มนะครับคู่ที่สองเป็นเนชวิลล์นะครับแพ้โตลูก้าสามต่อสี่คู่นี้นะครับตอนห้าลูกผมให้หกลูกควบหกลูกครึ่งไปนะครับจบเกมเจ็ดลูกนะครับบินนี้ก็กินเต็มและคู่ที่สามเป็นมินิโซตานะครับแพ้ชิคาโก้สองต่อสามคู่นี้ตอนมินิโซต้านำหนึ่งศูนย์นะครับก็ให้สูงสองลูกไปจบเกมห้าลูกนะครับบินนี้ก็กินเต็มครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับสเต็ปแตกกันแต่เช้าเลยนะครับส่วนบอลเต็งนะครับเดี๋ยววันนี้จัดกันใหม่ครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็สี่คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมฟุตบอลวันเสาร์นี้นะครับลงเตะกันค่อนข้างหลายลีกเลยนะครับก็หยิบยกมาสองลีกนะครับลีกละสองคู่มีศึกสวีเดนออลสเวนคานนะครับสองคู่และปิดท้ายกันด้วยศึกบราซิลเซเรียเอครับคู่แรกฮัคเค่นนะครับเปิดบ้านพบเอล์ฟส์บอร์กคู่ที่สองฮาล์มสตัดนะครับเปิดบ้านพบกับวานเบิร์กคู่ที่สามนะครับฟลูมิเนเซ่เปิดบ้านพบซานโตสและคู่ที่สี่นะครับโครินเธียนส์เปิดบ้านพบกับวาสโก ดากามาไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในศึกสวีเดนออลสเวนคานจะเป็นการพบกันระหว่างฮัคเค่นครับเปิดสนามบราวิดาอารีนานะครับพบกับทางด้านเอล์ฟส์บอร์กคู่นี้ลงเตะกันในเวลาสองทุ่มนะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับฮัคเค่นอยู่อันดับที่สองลงเล่นสิบเจ็ดนัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้สี่เก็บได้สามสิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอฟนะครับทีมจ่าฝูงอยู่อันดับที่หนึ่งลงเล่นสิบหกนัดครับชนะสิบสองเสมอสามแพ้หนึ่งเก็บได้สามสิบเก้าแต้มเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านฮัคเค่นเล่นไปแปดนัดนะครับชนะเจ็ดเสมอศูนย์แพ้หนึ่งเข้าอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอฟบอกนะครับเล่นเกมเยือนไป แปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง ไม่เคยแพ้ใครเข้าอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่ากินกันไม่ลงครับเสมอไป สาม ครั้งนะครับและผลัดกันเอาชนะไปได้คนละ หนึ่ง ครั้งเกมล่าสุดครับเอฟบอกเปิดบ้านแพ้ฮัคเค่นศูนย์ต่อสองส่วนเกมล่าสุดในบ้านฮัคเค่นนะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง คู่นี้เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับเป็นทางด้านเอฟบอกนะครับห้านัดล่าสุดนะครับกินตังฮัคเค่นไปได้ สาม ครั้งคู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไป สาม ครั้งครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกการของฮัคเค่นครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับโดยชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง เข้าวินไป ห้า จบเกมสูงไปอีก ห้า เกมล่าสุดเป็นศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับบุกเสมอกับคลักเซวิกศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับเปิดบ้านเสมอกับบรอมาปอสคาน่าสี่ต่อสองเปิดบ้านชนะนิวเซนนะครับสามต่อหนึ่งและเปิดบ้านแพ้เยอร์กาเด้นะครับศูนย์ต่อหนึ่งส่วน เอฟ บอกนะครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกการต้องบอกว่าโคตรแจ่มครับโดยชนะ แปด เสมอ สอง ไม่เคยแพ้ใครเข้าวินไป แปด จบเกมสูงไปอีก เจ็ด เกมล่าสุดครับบุกเอาชนะเยอร์กาเด้นศูนย์ต่อสี่และก่อนหน้านั้นเกมเยือนนะครับบุกเอาชนะคานมาศูนย์ต่อสี่บุกชนะ เอ เค โซน่าหนึ่งต่อสองและบุกชนะ เอ เอฟ เค นอร์โคปิ้งนะครับหนึ่งต่อสองฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดนะครับฮักเคนยิง สิบแปด เสีย แปด ผลต่างบวก สิบ เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมส่วน เอฟ นะครับยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย ห้า ผลต่างบวก ยี่สิบสอง เฉลี่ยได้ สองจุดเจ็ด ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกเสมอราคา สอง ให้ฮักเคนต่อปอโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของ เอฟ บอกตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งราคา สอง อยู่ที่ สาม ลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ฮักเคนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสาม เท่า เอฟ บอกชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับฮักเคนถ้าต่อปอเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ สาม ครั้งส่วน เอฟ บอกนะครับถ้ารองในเลทปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ สาม ครั้งสูงในเลทสามลูกนะครับฮักเคนเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้ สี่ ครั้งส่วน เอฟ บอกนะครับสูง สาม ลูกเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้ สอง ครั้งครับเจ้าถิ่นฮักเคนนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะมา หก เกมติดต่อกันนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับขณะที่ เอฟ บอกนะครับพวกเขาเป็นทีมจ่าฝูงของตารางที่ผลงานนอกบ้านยอดเยี่ยมสุดๆครับชนะมา เจ็ด เกมติดต่อกันสมกับฐานะเบอร์หนึ่งของลีกตอนนี้เลยนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอเจ้าบ้านนะครับยอมรับว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่พอสมควรเลยครับเพราะโอกาสจบเจ้ามีสูงมากๆครับแต่ในฐานะตัวผมเองนะครับขอเลือกไปที่ฝั่งทีมเยือนเอฟบอกดีกว่าครับเพราะพวกเขาเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับแถมฮักเคนนะครับเพิ่งเล่นเกมกลางสัปดาห์ในศึกแชมเปี้ยนลีกไปหมาดๆอีกด้วยความฟิตย่อมเป็นรองทีมเยือนนะครับเกมนี้เลยมองว่าอยู่ฝั่ง เอฟ บอกนะครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์ลงทุนครับเลือก เอฟ บอกนะครับในเลทเสมอครับฟันธง เอฟ บอกบุกเอาชนะฮักเคนหนึ่งประตูต่อศูนย์จัดไปครับคู่ที่สองยังอยู่ในศึกสวีเดนออลสเวนคานนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างฮาล์มสตัดนะครับเปิดสนามออยันวอร์นะครับพบกับทางด้านวานเบิร์กครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในดับตารางคะแนนตอนนี้ครับฮาล์มสตัดอยู่อันดับที่ เจ็ด ลงเล่น สิบหก นัดครับชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า เก็บได้ ยี่สิบห้า แต้มเข้าอยู่ที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนวานเบิร์กนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ลงเล่น สิบหก นัดครับชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สิบ เก็บได้ แปด แต้มเข้าอยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านฮาล์มสตัดเล่นไป แปด นัดครับชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ จ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันเบิร์กนะครับเล่นเกมเยือนไป แปด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ ห้า ค่าอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นวานเบิร์กนะครับทำได้ดีกว่าเล็กน้อย เอาชนะไป สอง ครั้งนะครับเสมอกัน สอง ครั้งและฮามสตัดนะครับเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง นั่นก็คือเกมล่าสุดครับวานเบิร์กเปิดบ้านแพ้ฮามสตัดนะครับหนึ่งต่อสอง ส่วนเกมล่าสุดในบ้านฮามสตัดนะครับเป็นการเตะกันในรอบอุ่นเครื่องนะครับฮามสตัดนะครับเปิดบ้านแพ้วานเบิร์กศูนย์ต่อหนึ่งอัตราการทำเงินนะครับวันเบิร์กกินตังฮามสตัดไปได้ สี่ ครั้ง คู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไป สาม ครั้งครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกการของฮามสตัดนะครับถือว่ายังลุ่มๆดอนๆครับโดยชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม เข้าวินไป สี่ จบเกมสูงไป เจ็ด เกมล่าสุดนะครับบุกเสมอกับโกเตนบอกศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอวานาโมสองต่อสอง เปิดบ้านเสมอโกเตนบอกศูนย์ต่อศูนย์ และเปิดบ้านแพ้เทเรบอกนะครับหนึ่งต่อสอง ส่วนวานเบิร์กนะครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกการถือว่าการหนักมากๆครับโดยชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด เข้าวินไป สาม จบเกมสูงไป หก เกมล่าสุดบุกแพ้คานมาหนึ่งต่อศูนย์ และก่อนหน้านั้นเกมเยือนนะครับบุกชนะโกเตนบอกนะครับหนึ่งต่อสอง บุกแพ้เยอร์กาเด้นสองต่อศูนย์ และบุกแพ้เอฟบอกนะครับหกประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดนะครับฮามสตัดยิง สิบ เสีย สิบเจ็ด ผลต่างลบเจ็ด เฉลี่ยได้ หนึ่ง ลูกต่อเกม ส่วนวานเบิร์กนะครับยิง แปด เสีย ยี่สิบสอง ผลต่างลบสิบสี่ เฉลี่ยได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม สำหรับเลยราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านฮามสตัดนะครับต่อครึ่งลูกราคา สอง ครึ่งควบลูก โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับฮามสตัดชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง วันเบิร์กชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ราคา สอง อยู่ที่ สอง ลูกครึ่งครับ ส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ฮามสตัดนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เท่า วันเบิร์กชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสี่สี่ ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับฮามสตัดถ้าเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ สี่ ครั้ง ส่วนวันเบิร์กนะครับถ้าเป็นฝ่ายรองครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ สอง ครั้ง สูงใน rate สองลูกครึ่งนะครับฮามสตัดเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้ หนึ่ง ครั้ง ส่วนวันเบิร์กนะครับสูง สอง ลูกครึ่งเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้ สอง ครั้งครับเจ้าถิ่นฮามสตัดนะครับผลงานโดยรวมอาจจะไม่ได้ดีมากครับสี่นัดหลังนะครับไร้พ่ายแต่ก็หลุดเสมอไปสองทว่าการเจอวันเบิร์กที่ฟอร์มแค่นี้นะครับน่าจะเพียงพอที่จะบดเอาชนะได้ครับเพราะทีมเยือนนะครับแพ้มาสองเกมติดต่อกันและเสียท่าไปถึงสี่จากห้านัดหลัง Head to Head เจอกันล่าสุดก็เป็นฝ่ายพ่ายไปครับเกมนี้นะครับบอลเข้าทางเจ้าบ้านทุกอย่างเลยครับน่าจะยิงเอาชนะได้ครับคู่นี้เลือกเชียร์เรื่องทุนนะครับต่อฮามสตัดนะครับใน rate ครึ่งลูกครับฟันธงฮามสตัดเปิดบ้านเอาชนะวันเบิร์กสองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ คู่ที่สามนะครับเราไปกันที่ศึกบราซิลเซเรียเอนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างฟลูมิเนเซ่นะครับเปิดสนามฮอนาลิสตามาริโอฟินโยนะครับพบกับทางด้านซานโตสครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับฟลูมิเนเซ่อยู่อันดับที่แปดลงเล่นสิบหกนัดครับชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ห้าเก็บได้ยี่สิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนซานโตสนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่ลงเล่นสิบหกนัดครับชนะสี่เสมอห้าแพ้เจ็ดเก็บได้สิบเจ็ดแต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านฟลูมิเนเซ่นะครับเล่นไปแปดนัดชนะห้าเสมอสามไม่เคยแพ้ใครเข้าอยู่ที่ หกสิบสองจุ องจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนซานโตสนะครับเล่นเกมเยือนไป เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า เข้าอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เฮดทูเฮดห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่ากินกันไม่ค่อยลงครับโดยเสมอไป สาม ครั้งนะครับและผลัดกันเอาชนะไปได้คนละ หนึ่ง ครั้งเกมล่าสุดนะครับซานโตสเปิดบ้านเสมอฟลูมิเนเซ่สองต่อสองส่วนเกมล่าสุดในบ้านฟลูมิเนเซ่นะครับคู่นี้เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์อัตราการทำเงินนะครับแบ่งกันไปคนละสองครั้งและก็ยกไปหนึ่งครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดจบสกอร์ต่ำไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการของฟลูมิเนเซ่นะครับก็ถือว่าย่ำแย่นะครับโดยชนะสามเสมอสี่แพ้สามเข้าวินไปสองจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดบุกแพ้กอริติบ้านะครับสองต่อศูนย์ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอฟลาเมงโกศูนย์ต่อศูนย์เปิดบ้านชนะอินเตอร์นาซิองนานสองต่อศูนย์และเปิดบ้านเสมอกับสปอร์ติ้งคริสตัลนะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนซานโตสนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการหนักกว่าอีกนะครับโดยชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ห้าเข้าวินไปหนึ่งจบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟลาเมงโกนะครับสองต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้ซาโปโลนะครับสี่ต่อหนึ่งบุกแพ้คูยาบาสามต่อศูนย์และบุกเสมอกอริติบ้านะครับศูนย์ต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับฟูมิเนเซ่ยิงสิบเสียสิบเอ็ดผลต่างลบหนึ่งเฉลี่ยได้หนึ่งลูกต่อเกมส่วนซานโตนะครับยิงสิบเอ็ดเสียยี่สิบผลต่างลบเก้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ฟูมิเนเซ่เจ้าบ้านนะครับต่อครึ่งควบลูกราคา สอง หนึ่ง ลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของซานโตสตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ฟูมิเนเซ่เจ้าบ้านนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ซานโตสชนะจ่ายอยู่ที่หกเท่านะครับและเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดหกแปด ครับต้องบอกว่าราคาเปิดออกมาแบบนี้นะครับโต๊ะมองว่าเจ้าบ้านมีโอกาสชนะถึงสี่เท่าเลยครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับฟูมิเนเซ่ถ้าต่อครึ่งควบลูกนะครับห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนซานโตนะครับถ้ารองในเลทครึ่งควบลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยครับสูงในเลทสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับฟูมิเนเซ่เจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนซานโตนะครับสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งครับคู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวจากห้านัดล่าสุดด้วยกันทั้งสองทีมแต่ถ้านับเฉพาะเกมเหย้านะครับปรากฏว่าฟูมิเนเซ่นะครับไม่แพ้ใครมาสิบเอ็ดเกมติดต่อกันในลีกและฟาดชัยไปถึงเจ็ดนะครับขณะที่ซานโตนะครับผลงานนอกบ้านออกทะเลเลยนะครับเจ๊งไปถึงสามจากสี่นัดล่าสุดเสียไปถึงเก้ายิงได้แค่ลูกเดียวนะครับนอกจากนั้นนะครับสี่นัดที่ทีมเยือนบุกมาเยือนสนามแห่งนี้นะครับก็ไม่เคยชนะกลับออกมาเลยครับดังนั้นนะครับเลือกเชียร์บอลต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับมีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับต่อไปที่ฟูมิเนเซ่นะครับในเลทครึ่งควบลูกครับฟันธงฟลูมิเนเซ่ชนะซานโตสสามประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ และคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับในศึกบราซิลเซเรียเอครับจะเป็นการพบกันระหว่างโครินเธียสนะครับเปิดสนามนีโอกิมิก้าอารีนานะครับพบกับทางด้านวาสโกดากามาครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีสี่ครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับโครินเธียสอยู่อันดับที่สิบห้าลงเล่นสิบห้านัดครับชนะสี่เสมอสี่แพ้เจ็ดเก็บได้สิบหกแต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนวาสโกดากามาทีมบวยนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบลงเล่นสิบห้านัดครับชนะสองเสมอสามแพ้สิบเก็บได้เก้าแต้มเข้าอยู่ที่ สิบสามามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านโครินเธียสเล่นไป หก นัดนะครับชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง เข้าอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนวาสโกดากามานะครับเล่นเกมเยือนไป เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สี่ เข้าอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นโครินเธียสนะครับทำได้ดีกว่าชัดเจน เอาชนะไป สาม ครั้งนะครับเสมอกัน สอง ครั้งแล้ววาสโกดากามาไม่เคยชนะได้เลยครับเกมล่าสุดนะครับโครินเธียสเปิดบ้านเสมอวาสโกดากามาศูนย์ต่อศูนย์ อัตราการทำเงินนะครับโครินเธียสกินตังวาสโกดากามาไปได้ สาม ครั้ง คู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน ห้า นัดล่าสุดจบสกอร์ต่ำไป สี่ ครั้งครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกการของโครินเธียสนะครับถือว่าดูดีเลยนะครับโดยชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เข้าวินไป ห้า จบเกมสูงไป สี่ เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซาวโปโล สองต่อหนึ่ง และก่อนหน้านั้นเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านเอาชนะอเมริกา เอ็ม จี สามต่อสอง เปิดบ้านชนะเดปอร์เตส หนึ่งต่อศูนย์ และเปิดบ้านแพ้บรากันติโนนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนวาสโกดากามานะครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกการถือว่าอาการหนักมากๆครับโดยชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ เก้า เข้าวินไป หนึ่ง จบเกมสูงไป สาม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้แอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับ ศูนย์ต่อสอง ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้โบตาโฟโก สองต่อศูนย์ บุกแพ้อินเตอร์นาซิอองนาน สองต่อหนึ่ง และบุกแพ้ฟอร์ตาเลซ่านะครับ สองต่อศูนย์ ฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดนะครับโครินเธียสยิง สิบสอง เสีย เจ็ด ผลต่างบวก ห้า เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม ส่วนวาสโกดากามานะครับยิง ห้า เสีย สิบเก้า ผลต่างลบ สิบสี่ เฉลี่ยได้ ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โครินเธียสเจ้าบ้านนะครับต่อครึ่งลูกราคา สอง ปป โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับโครินเธียสชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า วาสโกดากามาชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่ง เท่า ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่ สอง ลูก ราคา สอง อยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โครินเธียสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด วาสโกดากามาชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้า และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองสี่ ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโครินเธียสถ้าต่อครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ สอง ครั้ง ส่วนวาสโกดากามานะครับถ้ารองในเลทครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ หนึ่ง ครั้ง สูงในเลทสองลูกนะครับโครินเธียสเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้ สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้ง ส่วนวาสโกดากามานะครับสูง สอง ลูกเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ สาม ครั้งครับเชื่อว่ายังไงก็เสร็จเจ้าถิ่นโครินเธียสนะครับปิดจ็อบ สาม คะแนนในรังเหย้าของตัวเองได้ไม่ยากครับแม้ว่าหลายสื่อจะเสียงแตกนะครับแต่คิดว่าเปอร์เซ็นต์จบเจ้ามีมากสุดครับแต่ถ้าว่าด้วยศักยภาพของทีมและความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นของเจ้าบ้านนะครับที่เพิ่งกำชัยไป ห้า จาก หก นัดท้ายทุกรายการแบบไม่แพ้ใครและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า เก้า ประตูเลยทีเดียวครับส่วนทางกับทีมเยือนวาสโกดากามานะครับเจ้าของตำแหน่งบ๊วยของลีกด้วยการมีเพียงแค่ เก้า แต้มจาก สิบห้า เกมลีกที่ผ่านมาแน่นอนนะครับว่าผลงานในลีกตลอด สิบสี่ ครั้งล่าสุดนะครับคว้าชนะไปได้เพียงแค่หนเดียว ปราชัยยับไปถึง สิบ และเสมอไป สาม นะครับส่วนเรื่องการเสียประตูนะครับคงไม่ต้องสาธยายกันเยอะเลยครับการันตีได้เลยนะครับว่าหลังรั่วเละแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆนะครับยังไงก็ต้องต่อสถานเดียวครับคู่นี้เลือกเชียร์เรื่องทุนครับต่อโครินเธียสครับครึ่งลูกฟันธงโครินเธียสชนะวาสโกดากามาหนึ่งประตูต่อศูนย์จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกเลือกเสมอ เอฟ บอกนะครับคู่ที่สองต่อฮาล์มสตัดครึ่งลูกคู่ที่สามต่อฟลูมิเนเซ่ครึ่งคูบลูกและคู่ที่สี่ครับต่อโครินเธียสครึ่งลูก และขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขาดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ